สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีเถาะค่ะ และนี่คือดวงประจำเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อืม อ่ะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย <coughs> เดือนสิงหาคมนี้นะคะ และที่ผ่านมาก็ อยากให้คุณแบบ มองโลกในแง่บวกเข้าไว้นะคะ อึดถึกทนและสู้เข้าไว้นะคะ เอามาดูเรื่องการงานก่อนเลยแล้วกันในเดือนนี้นั้น ว้าวเลยค่ะ ไปได้ดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สาขาอาชีพอะไร ก็ตาม เดือนนี้ถือว่า โอเคดีค่ะ ไม่มี เรื่องปัญหาจุกจิกอะไรเข้ามาให้คนแก้ไขมาก งานยังคงดำเนินไปอยู่เรื่อยๆ และดีด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ดี อืม เรียกว่ามีความ อิ่มเอม เปรมปรีในจิตใจเลยล่ะ ไม่ยุ่งมาก ไม่หนักมาก รู้สึกผ่อนคลาย นะ นะคะ เรื่องงานนะในเดือนนี้นะ ไม่มีปัญหา การงานสรุปเลยแล้วกันผ่านนะคะนะ ในเดือนนี้ ก็แน่นอนค่ะ มาต่อต่อเรื่องการเงินแล้วกันนะคะ ตามหน้าไพ่นี้การเงินของคุณ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ทำให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นเลยนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะ รู้สึกว่าคุณจะ ถ้าหากเป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะหมุนเงินเก่ง ทำให้ได้เงินเยอะเลยนะ ในเดือนนี้นะ คนทำงานประจำก็ใช่ย่อย เช่นกันนะคะ ได้เงินเยอะนะคะ ครอบครัวเป็นสุขเลย มีกินมีใช้ไม่ขาดมือในเดือนนี้นะคะ สรุปการเงินก็ผ่านเช่นกันค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเลย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ก็มีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยก็สามารถดูแลตัวเองได้ ไม่ยากเย็นอะไร นะคะ สุขภาพก็ผ่านไปแล้วเช่นกันนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ อาจารย์ก็รู้คนโสดมีปัญหา เพราะว่า ไม่มีคู่อยากจะมีแต่ก็ไม่มีอะไรอย่างนี้นะ แต่เดือนนี้ไพ่บอกว่าให้คุณอ่า เหมือนว่าคุณตั้งสเปคอะไรเอาไว้ก็ พยายามทำตัวเองให้เป็นอย่างนั้นด้วย ชอบคนทำงานเก่ง เราก็ต้องทำงานเก่งใช่ไหมชอบคนหุ่นดี เราก็ต้องหุ่นดีใช่ไหมคะ ชอบคนน่ารักสวยหล่อ เราก็ต้องทำให้ตัวเองน่ารักสวยหล่อด้วย นะคะ ถ้าหากเราไม่สวยก็ต้องดูดี ต้องแลดูสะอาด ผิวพรรณ เนียนเกลี้ยงเกลา นะคะ อืม เป็นต้น เป็นต้น มีเกณฑ์พบเจอคู่อยู่นะคะแต่คนโสดที่เคยผ่านการมีแฟนมาแล้วและเลิกลากันไปแล้วขอให้มันจบสิ้นไปไม่ต้อง เอ่อคิดหวยหาถึงแฟนเก่าแล้วไม่ต้องแล้วนะคะแก้วมันรับไปแล้วเราควรจะเริ่มใหม่ได้แล้วนะคะ นะ แล้วก็มา เฉลิมฉลองกับ สิ่งที่เรา ได้คาดคิดและคาดฝันเอาไว้จะดีกว่า นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ขอให้คุณอดทนค่ะ ในเดือนนี้แฟนคุณจะขี้หึงหน่อยนึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณไม่ชอบแล้วแฟนก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะแต่ก็เลิกลากันไม่ได้เพราะว่าเรายังรักเขาอยู่รักเธอคนนี้อยู่ นะคะก็ต้องทำใจหน่อยอดทนหน่อยแล้วเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะผ่านพ้นไปไม่ได้อยู่กับเรานาน นะคะเดือนนี้ต้องอดทนและอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนเกิดปีเถาะนะคะ แฟนเรา เวลาที่ไปไหนมาไหนกับแฟนก็ขอให้ดู ดูเรื่องการแต่งตัวดูเสื้อผ้าหน้าผมด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยว แฟนเราเขาจะอายเพื่อน นะคะกระทบถึงเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ นะ อ่ะต่อไปเรื่องที่จะ เตือนสติคุณตามหน้าไพ่นี้ ไม่มีอะไรให้ติเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนที่ สบายสบายไม่ ไม่ต้อง มีเรื่องเครียดไม่มีเรื่อง วุ่นวายอะไรเข้ามากระทบ สักเรื่องเดียวเลย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ ไม่มีอะไรให้ติ <laughs> นะไม่มีอะไรให้ติเลยแล้วก็เงินก็ดีงานก็โอเค ไปได้ดีหมด เพราะฉะนั้นแล้วเดือนนี้คนเกิดปีเถาะค่อนข้างค่อนข้างสบายสบาย relax relax ไม่มีปัญหาอะไรจุกจิกกวนใจเข้ามาในชีวิตเลย ค่อนข้างดีมากด้วยนะคะ นะถึงตัวประกบจะเป็น Devil ก็ตามแต่ Devil ตัวนี้ก็มาบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ ชาญฉลาด ที่จะใช้ชีวิตซะงั้น นะคะ นะ หมดแล้วตามหน้าไพ่นี้หมดแล้วนะเดี๋ยวคุณก็จะสร้างสมดุลในชีวิตของคุณได้เองนะคะนะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ